<laughs> สวัสดีวันฝนตก ฝนตกไหมจ้า ก็เลยเลยเขามาแบบนี้เลยเนาะบ่ทันได้ถอด ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะ ก็ สิป่นปลาทูก็ต้องแบบนี้ล่ะ ดังไฟมันฝนมันตกแล้วจ้า เฮาสิอบกันแบบนี้เลย แป๊บเดียวสุก นี่ ค่อยนึ่งใหม่ก็ได้ เอาไว้เรากลับไปเฮ็ดอย่างอื่นเนาะจ้ะ หนูน้อยหมวกแดง <laughs> ฝนมันตก มีแต่ของเหลือๆ ตีนเหลือ ต้มยำ ปิ้ง ปลาทูบ่สุก แต่ว่าผักมันแห้งแล้วนะคะ เราก็เลยต้องปิด ปิดอัตโนมัติเพราะว่าผักมันแห้ง นี่รอบแรก ยังแห้ง แล้วจะย่างลูกชิ้นด้วยค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันดีไหมจ๊ะ มันสิรอดปองบ่ บ่รอดดอก ย่างแบบนี้เลยเนาะ <laughs> พอดีพอดีปอง อาหารบ้านๆนะจ๊ะ หลังจากที่ไม่ค่อยว่างเลย ไม่ได้ทำคลิปเลย ว่าอาจจะสุกแล้วล่ะแต่ว่า นี่ ย่างแบบนี้เลย ฝนมันตกเนาะ เอ็งกินไม่หมดก็ไม่เป็นไร นี่ สุกละหอมหอมจ้ะ แห้งๆหอมๆเนาะ แล้วก็ไปตำปลาทู เป็นอันเสร็จ แก้วแห้งแก้วแห้ง ป่นแห้งๆแล้วจ้ะ ตอนแรกจะเฮ็ดแจ่วแห้งเนาะจ้ะ แต่ว่าบัดนี้มันก็ คือสิแห้งบ่ได้ดอก มันก็ต้องเป็นแจ่วแบบ <laughs> มีน้ำแน่ ผงชูรสนะจ้ะ กะใส่แหน่สักนิด มองเผินๆเหมือนลาบปลาดุก <laughs> เบิ่งเผินคือลาบปลาดุกเนาะจ้ะแต่ว่ามันคือป่นปลาทูได้เห็นจ้ะป่นแห้งป่นแห้ง แบบใส่น้ำน้อยเดียว อาหารบ้านๆกินกับลวกผักคันจองเนาะจ้ะแซ่บวันฝนตก นี่น่ากินจัง ลาบซ้ำนี่ละจ้ะ หาซื้อบักแตงบ่ได้เนาะก็ต้องสิแพง กินกะหล่ำไปก่อนเนาะ เสร็จละค่ะอาหารเย็นกะเท่านี้เนาะจ้ามากินนำกันเด้อ อืมเป็นตาแซ่บเป็นตาอ้วนเนาะจ้า ปิ้ง